มันไปหาทำลายเบียดเบียนกันนะโอ้ยหนักทั้งนั้น เห็นไหม หมูมันร้อง <laughs> มันร้องขอชีวิตเสียงสุดเสียงมันเลยแหละเห็นได้ยินเลยโอ้มันโอ้มันก็เอา ให้เรียบร้อยเลยล่ะ อย่างอะไรทุกอย่างอะไรโอ้ไก่นี่ร้องอ่ะหมูหมาแมวไงมันฆ่ามัน เอาให้เรียบร้อยมันตาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมาเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นแหละ เป็นถึงได้สวดกันสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เห็นไหมที่เราสวดกันนะ จิตเราก็ต้องโมเราไปฆ่าเขาทำไมเบียดเบียนเขาทำไม มันเป็นเพื่อนกันเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย อย่างมนุษย์เรามาอยู่ร่วมกันนี่ก็เป็นเพื่อนเหมือนกันแล้วก็จะมี ไปคิดโกรธกันทำไมไปคิดว่าร้ายกล่าวร้าย เกลียดชังกันทำไมแผ่เมตตากันไปก็เป็นสุข ทุกข์ใครไม่เอาแล้วทุกข์กายก็ไม่ชอบทุกข์ใจก็ยิ่งไม่เอา ขอให้สะอาดสะอาดปราศจากโทษไม่โกรธเป็นความสุข